สวัสดีค่ะ เด็กหญิงศิรดาภา อุปรา ชื่อเล่นน้องไลก้า ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนยุวทูตศึกษาพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ทัศนคติด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม
น้องไลก้าอยากให้เด็กและเยาวชน รวมถึงผู้ใหญ่ทุกภาคส่วน ให้ความสำคัญและผลักดันให้วัฒนธรรมไทยให้เข้าถึงได้ง่าย โดยทำให้เด็กเยาวชนรวมถึงประชาชน เข้าใจว่าวัฒนธรรมไทยไม่ใช่สิ่งล้าสมัย ดังที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงอนุรักษ์และสืบสานโขนไทย จะเห็นได้ว่าโขนพระราชทานนั้นมีการแสดงที่สอดแทรกมุกตลก ทำให้ผู้ชมได้รับความสนุกทันยุคสมัยขึ้น น้องไลก้าอยากให้เราได้บูรณาการวัฒนธรรมไทยให้จับต้องได้ เช่นเราสามารถนำโขนหรือการรำมาควบรวมกับการเต้นโคเวอร์ ถือเป็นการประยุกต์วัฒนธรรมให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น และน้องไลก้ามีโอกาสนำโขนและวัฒนธรรมถิ่นไปแสดงยังประเทศอินโดนีเซีย โดยได้รับพระมหากรุณาจากกษัตริย์เขตชวา เสด็จมาทอดพระเนตรและชื่นชมในการแสดงของไทย เราจึงควรผลักดันให้ต่างชาติต่างศาสนาเข้าถึงวัฒนธรรมไทยของเรา ด้านศาสนา น้องไลก้าอยากยกธรรมะนาววัง ซึ่งเป็นธรรมะพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่น้องไลก้าได้เรียนรู้การระลึกถึงพระรัตนตรัย พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ และหลักการยาเจ็ดเม็ด เป็นหลักที่คนไทยควรนำมาปฏิบัติ เพราะเป็นธรรมะพระราชทานที่เข้าใจได้ทุกเพศทุกวัย ในท้ายนี้น้องไลก้าอยากให้ชาวไทยรักษารากวัฒนธรรมของเรา ไม่คิดว่าเป็นของเก่าล้าสมัย ต่อยอดสืบสานให้ความรู้ควบคู่ความสนุกแก่เด็กรุ่นใหม่ ไม่ทำลายศิลปะที่บรรพบุรุษสร้างไว้ ภูมิใจและรักในวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมถิ่น สืบสานพระราชปณิธานเพื่อให้วัฒนธรรมของเราคงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป ขอบคุณค่ะ